สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่ติ๋มกินข้าวแล้ววันนี้อยากเหยียดแอวนะ ก็เลยปูบ่อนนอนให้เหยียดแอวท่าลูก แต่ว่าลูกสาวได้ยินแต่เสียงเฮ็ดหยังอยู่บุนี่ เดี๋ยวไปจอบก่อนไปจอบ แม่เดี๋ยวไปเต็นท์นู่นก่อนนะ พักผ่อนไปเหยียดแอว โอ้ยเหนื่อยท้อง แม่กินข้าวไปจ้ะ นี่เด้พี่น้อง
น้องมากินน้ำผมจะหมดแล้วเนี่ย
นี่เด้พี่น้อง นี่เด้พี่น้อง เห็นได้ทั้งข้างนี่
ว่าเห็นตีแข็งออกมา ว้าย
ว้าย นี่ครับเฮ็ดหยัง ทำอะไรอยู่
กินข้าวค่ะ
อาจะไปไหมเนี่ย
แนวกิน
ไปไหนกัน
ไปเต้นแม่ติ๋มอยู่ป่ะ
อยู่นอนแอ้งแม้งอยู่นั่นแหละ รอลูกอยู่ พระอาทิตย์เด้
บ่เห็นค่ะ
เอาบอกวิ
แต่ว่าหนูมาตอนแรกเห็นแล้วหนูก็เลยถือปืนไปยิงเรา
เมื่อคืนถือว่าอาทิตย์ยิง มื่อนี้ยิงขึ้นหรือเปล่า
เมื่อคืนเมื่อคืนพ่อยิงลูกมื้อนี้ลูกยิงคืน
ยิงบนเวทีเลยใช่ไหม
แม่นค่ะ
วิพัดลมชาร์จแบตที่ว่าพ่อนั่นเอามาให้เนี่ยบ่ดิ
แม่นค่ะหนูย่างไปนะหนูก็ถือไปนำ
โอ้มันเย็นดีตัวนี้ให้ถือให้น้องยังสิหันไปหาน้อง เออ ไปเจ้าเป็นองครักษ์
ยอด
เดี๋ยวจะทำไมไม่ถือให้น้องต้องพูดดักไว้ก่อนไงทำไมไม่พัดลมให้น้องก่อนนะ
ไม่ ถือไปเลย พี่ต้องถืออยู่แล้วเออ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวทำไมไม่พัดให้น้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเดี๋ยวพูดดักไว้ก่อนไงพูดดักไว้ก่อน ไม่ทักทายเลยนะเดี๋ยวนี้ดังก็แยกวงนะล่ะ
ใครแยกอ่ะ
ตั้งแต่มีหลานสาวสวยๆมาเนี่ยไม่ ใครอ่ะ
ก็บอกอันนี้ดีมีไฟด้วยไหมพี่ออน
ไม่มีไม่มี
เราบ่ได้ยินเราบ่ได้ยินสวัสดีครับพี่บอส พี่พี่ไปไหนน่ะ
ทำไมเขาไม่เข้าเต็นท์เหรอ
ไปไหน
เขาไม่เข้าเต็นท์เหรอ
เดินเลาะบ่ อ๋อ ไว้ไว้ไปจอบไอ้ ไปจอบไอ้ด้วย ไปด้วย รบกวนได้ไปไหมนะ พี่น้อง
อะไรมันนอนยังไม่อิ่มอีกเหรอ
นอนหลับสบายมาก
มันนอนไม่อิ่มเหรอ
ไป ไปไหน
ไปหาแม่ค่ะ
ไม่
เอา
ไม่ขับรถมาช้าๆแล้วพอดีรถหกล้อเป็นรถ
ไปจอบ
อยู่ไสค่ะ แม่นค่ะ
ที่มีสระว่ายน้ำใช่ป่ะ สระว่ายน้ำดีป่ะ
มื้อเช้าน่ะเราเห็นมาลัยเหี่ยหน้าห้อง
ผู้ใดแม่บ่
เขาอันเจ้าของรีสอร์ทก็เลยโทรไปบอกค่ะ แม่นค่ะเลยได้กลับไปเอา
ทำอะไรเลี้ย
ฮะ
มาอะไรเลี้ย
มาลัยอีก
ได้มา
แล้วคือนอนสบายนะคะ
เออแล้วก็นอนสบายเลยกันสิ ปูที่นอนให้นอน
คือซินอนสบายจัง
เหยียดเอว
จะไม่ยากเลยหลาย เธอจะยากเลย
เหยียดแอว
ใครใช้มือถือมาเธอก็ไม่ได้ใช้ พูดดีๆ
กวนกันดีดีกวนกันดีดีไอ้กับน้อง
เดี๋ยวก็พี่ออสทำไมพูดไม่สุภาพจังเลยอย่างนู้นอย่างนี้งั้นเขาดูนะดูมีคอมเมนต์นะต้องพูดดักไว้ก่อน
เออ
พูดดักไว้ก่อน
เอาฟ้าปิดไว้แล้วอ้อน
ฟ้าฟ้าในอ้อเนี่ยเอาขึ้นข้างบนก็ได้
ฟ้าฟ้าโอ้มีพัดลมหน่อยส่วนตัว
หนูย่างตลาดหนูก็ถือไปแล้ว
ฟ้าแห้งดีดีชาร์จแบตบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
ปะโทษอะไรบ้างเด้อ
มันเปิดได้ครั้งละกี่ชั่วโมงคะ
โอ้
ยังไม่ได้จับเวลา
จักบาทนี่
อืมเดี๋ยวพ่ออันนั้นเอามาให้
เขาหาซื้อ
ฮอนด้าครับโอ้เลิศเลิศ
พ่อหัก โอ้บอกยางแห้งเลย พัดนี่ผมงอกโลนเบิดเลยเด้เอาพัดด้วย
อุ้ย แม่หนูบ่มีค่ะนี่ก็ผมดำ ผมเป็นสาว
นี่ผมขับ
พระอาทิตย์อยู่ไหน เนาะเนาะลูกบอกไม่เห็น
ทักหา
แม่ร้องโทษด้วยเหรอ
นี่เก๋ก็แต่งตัวตะเวนเหรอ
เอาแม่เขาเล่นเร็วเลยตีหนึ่งเขาก็เลิกแล้วนะลิเกเนี่ย
เออ อืมอืม
ใครดำดงเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยแม่น้องประกิตตัวเนี่ยประกิตออกแล้วตัวเนี่ย น้องโฟกลูกแม่ฝ้าย
อ่านไปกดติดตามได้ด้วยค่ะฮักแพงและเพลิน Official ค่ะ
อ่ะบอกเลยเนี่ยอ่ะ ฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องได้ด้วยค่ะ ฝากฝากที่ฝากซื้อมือค่ะ
ชื่อ ชื่อช่องอะไร
วี
ชื่อช่องนี่ยัง
ซื้อช่องฮักแพงและเพลิน Official ค่ะ
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
หกพันเจ็ดร้อย
โอ้ หกพันเจ็ดละ
ตอนหนูมาน่ะพ่อตุ้ยถามหนูว่าซื้อช่องหยังหนูได้ว่า ฮักแพงและเพลินโชว์ค่ะพะนะ
<laughs>
แม่ติ๋ม ลำเพลินโชว์
ฮักแพงลำเพลิน Official ตอนนี้ยอดติดตามหกพันกว่า
ฮ้อนดีวะ
บันนี้เหลือแต่อัน
ใช้กล้องผม ขาดผมมันใส่
กล้องผมนี่เด้อยู่ทั้งหลังเจ้าของเด้ อีกเออ พ่ออาหายตัวเหรอหรือไปแล้วไปอาบน้ำบ่
แล้วแล้ว อาบหยังสิมาอาบซ้ำเราบ่เคยอาบน้ำซ้ำปานนี้
จักแล้ว อ่ะแล้วนอนหัวกระตือน
เต้นแล้วดิบัดนี้
มะฮู้ เต้นแล้วอยู่ใส่บุพัฒนายางหรอ
อันทักหาแต่ ทักเดี๋ยวนี้สงกรานต์แล้วค่อยอ่าน
<laughs>
จริงๆ
วันนี้ได้กี่คลิปแล้วฮักแพงลำเพลิน Official
สองคลิปค่ะสองคลิป
สองคลิปเหรอ
บ่แม่นถ่ายถ่ายๆจนลืมเวลานอนบ่ลูกต้องพักผ่อนด้วย
เป็นบ่แม่
เวลา
หนูขี่มาน้ำรถน่ะหนูแบบตัดนั่นตัดนี่
คันบ่นอนก็เสียงมันก็สิบ่มีคุณภาพเสียงก็จะขาดคุณภาพ
เวลาลงเซเว่นก็ให้แม่แหม่มถือกล้องแล้วก็ถ่าย
แม่หนูแล้วบ่บอกไหมค่ะ
เออ เออแล้ว <laughs> บรรบรรยายแบบไอ้ภาพบรรยาย
เดี๋ยวเราก็เว้าหาเวลา
อันเมื่อคืนนี้พี่แบงค์ใส่แล้วอันถือเนาะค่ะแล้วก็ถือ
ถือกับถืออีหลีติ
บัตรหอดแปดนาทีเพิ่นว่าครบแปดนาทีแล้วค่ะพะนะ หนูบ่เว้าเลยเด้อค่ะจนว่าหอดแปดนาทีน่ะ
<laughs> แปดกับแปดเป๊ะได้ได้แล้ว <laughs>
ฮักอ้ายหลาย
มื้อนี้หนูสิเช็คเพลงหยัง
เช็คเพลงหยังเช็คซาวเพลงหยัง
อิหยังเกาะ
วันนี้ออกเช็คซาวเพลงหยัง
มื้อนี้หนูสิเช็คเพลงหยัง
แม่นไปล่ะ
เพลงอะไรที่ซ้อมไว้ที่ยังไม่ได้เช็คอะ
คนบาปสิหา
เออเออลองลองเบิ่ง
โอ้ยหนูต้องเปิดฟังพี่ปายร้องพี่ปายร้องม่วนม่วน
เช็คเช็ค เช็คซื่อๆก็ได้ไอ้ไปก็ร้องม่วนอยู่
ไม่ฝ่ายฝ่ายก็ลองม่วน
น้องปราง
กับเพลงเราเช็คมือมือมือก่อนที่ว่าอัน ละอายผู้ฟังลำเอ่ย
มักอ้ายพี่ไทยบ่หั่นบ่ เช็คเมื่อวานนี่แม่นบ่
แม่นค่ะ ละคันว่าน้องมักอาย สิผิดพายบ้างหรือบ่ ที่ใจเอ่ย
เมื่อกี้แม่กินข้าวแล้วก็นอน เหยียดแอวเพิ่นว่าโอ้ย หารีสอร์ทยากคักมื้อเช้า
ของหนูคืนละหกร้อยค่ะ
อันนี้ห้าร้อยนะแม่
แต่ว่ามีสระว่ายน้ำนำบ่
บ่ได้ไปลอยบ่ล่ะ
หนูบ่ได้เบิ่ง หนูบ่ได้เบิ่งค่ะ โอ๊ยหนูตื่นออกมาหนูจั่งเห็น
<laughs> แม่แหม่มเลาว่ายน้ำเป็นบ่ เออพอดีอยู่นำกันสองคนบ่ได้ <laughs> ว่ายว่ายบ่ได้ นี่ผู้ว่ายน้ำเก่ง
ฝ่ายเป็น
ว่าเดี๋ยวไปกรุงเทพแต่ไปคอนโดพี่
คอนโดพี่ออสมีสระว่ายน้ำไหม
มีสิจ๊ะ
ต้องให้พ่ออาไปสอนหนูไหว้ แล้วอยากให้หนูไหว้
ได้วันไปสมุทรปราการไปนอนคอนโดพี่ออสดีกว่า ไปดูไปดูสระว่ายน้ำ
ไม่คอนโดผมอยู่กรุงเทพ
อ้าว
สมุทรปราการคือห้องทำงาน
เอาเหรอ
อีหลีบ่ค่ะ
ไงคอนโดพี่
ไหน
ในคอนโดนี่นี่สระว่ายน้ำ
เดี๋ยว อัน เดี๋ยวนะ อันนี้คอนโด เดี๋ยวนะ ดูดูดูหน่อย
เดี๋ยวเขารู้ว่าเรารู้เขารู้ว่าที่ไหนไงอย่าให้กล้องดูนะ
ไม่ใช่ เอ้ามัน มันหมดไปแล้ว มันเป็นภามันเป็นตัวหนังสือ อันนี้คอนโดแล้วอีกอันอันหนึ่งคือคนใด
อ๋อหลาน
<laughs> อ๋อ อันนี้อยู่ในกรุงเทพเลยป่ะพี่
ใช่
อืม หลานชาย
สระว่ายน้ำ
เออ ไปก็ว่ายไม่เป็นเหมือนเดิมว่ะ โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า ตามหาพ่ออาทิตย์ก่อน
เอาเพลงเขาดีกว่าแม่